ก็ก่อนที่เราจะ ผ่านช่วงเวลาสำคัญวันนี้ เพราะเราใช้ชีวิต ทุกวันเป็นปาฏิหาริย์ใช่ไหมทุกวันเป็นปาฏิหาริย์ มันถึงเป็น เป็นโอกาสเป็นเวลาที่เราไม่ได้เจอกันเข้าใจนะ ไม่สำคัญว่าจะเจอกันครั้งแรกครั้งสุดท้ายหรือครั้งเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่เจอกันใน YouTube อยู่ในเจอกันในระบบต่างๆ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงอะ ทุกอย่างมันแพงหมด ไม่ใช่แพงเพราะเราจ่ายซื้อมันมาแต่แพงเพราะเราได้รับมันต่างหาก ของบางอย่างขนาดซื้อมาแล้ว ให้ให้ให้ราคาถูกขนาดไหนเรายังไม่อยากซื้อเลย
ไม่ได้ใช้
แต่ของบางอย่างถึงจะแพง เรายัง เรายังเอื้อมไปซื้อให้ได้เลย เข้าใจความรู้สึกนะ เรากล้าที่จะเอื้อมไปซื้อมันอะ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน มันไม่ได้แพงตอนที่เราได้รับ แต่มันแพงตอนที่เราเลือกต่างหาก เห็นไหมเออผมก็ว่าเค้กนี่ก็มีส่วนพิเศษนะ มาฟังวลีเด็ดไปแต่ละตอนฟังแล้ว มีแรงไปอีกอาทิตย์หนึ่งเห็นไหมใช่ไหมรู้สึกนี้ แรงมันมหัศจรรย์จริง
ตอนตอนหนูมาหาอาจารย์หนูรู้สึกว่าหนูมาแบบมารับเกาะอะมันไม่จะมีจะมีแบบอะไรใสๆครอบไว้แล้วอะ
อืม อืม
หนูก็ไปพุนมาแล้วหนูก็มาซ่อมอีก <laughs> อันนี้ก็คือได้เกาะเยอะเลย